คุณผู้ชมคะสำหรับเร็วๆนี้นะคะในเดือนกันยายนค่ะหลายๆคนบอกว่าสนใจที่จะลงทุนในกองทุนโครงสร้างพื้นฐานนะคะจะมีอีกกองหนึ่งที่น่าสนใจมาฝากกันค่ะนั่นก็คือกองทุนโครงสร้างพื้นฐานของอมตะบีกริมพาวเวอร์นะคะความน่าสนใจเป็นอย่างไรค่ะวันนี้รายการของเรานะคะได้รับเกียรติจากผู้บริหารค่ะคุณปริยนาถสุนทรวาทะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทมาพูดคุยกับเรากันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณปริยนาถคะถ้าหากว่าเราพูดถึงกองทุนโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยนะคะหลายๆคนสนใจในส่วนของอมตะบีกริมพาวเวอร์เองนั้นจะเป็นลักษณะแบบไหนคะสำหรับสิทธิ์ในการลงทุนนะคะ
คือเราจะขายกระแสเงินสดสุทธินะคะ
ค่ะ
หมายความว่า รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายแล้ว
อืม
ส่วนที่เหลือทั้งหมดก็เอาเข้ากองทุนค่ะ
ค่ะ
ค่ะซึ่งก็ กองทุนนี้เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ รายได้แน่นอนนะคะเพราะมีสัญญาระยะยาวกับ อี แก ที
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายกว่า เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นค่าแก๊สซึ่งก็ pass through หมายความว่า
อืม
ถ้าค่าแก๊สสูงขึ้น
ค่ะ
รายได้ก็สูงขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นจึงเราจึงเห็นว่า
อ๋อ
มันเป็นกองทุนที่ความเสี่ยงต่ำค่ะ
มองเห็นโอกาสการเติบโตของรายได้นะคะอยากจะสอบถามว่าแล้วที่มาของรายได้เนี่ยผ่านโรงไฟฟ้ากี่แห่งคะณปัจจุบัน
ก็จะเป็นโรงไฟฟ้าที่เราจะเอาเข้ากองทุนนี้จะเป็นโรงไฟฟ้าสองโรงแรกเลยนะคะ
ค่ะ
ก็คืออมตะบีกริมพาวเวอร์หนึ่งและสองซึ่งก็
อืม
ดำเนินธุรกิจมา สิบปีแล้วโดยที่ได้กำไรต่อเนื่องมาตลอด
ค่ะ อื
นะคะ เพราะฉะนั้นจะมีกระแสเงินสุทธิเนี่ยที่เข้ามาต่อเนื่องเนี่ยตาม
ม
หกร้อย แปดร้อย ล้านอะไรเงี้ยประมาณนี้ตลอดเลยนะคะ
ค่ะอัตราการเจริญเติบโตเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ คือจริงๆต้องเรียนว่าเติบโตเนี่ย คงต้องพูดตามตรงว่าจะนิ่งนะคะจะจะจะ
อืม
เพราะว่าค่าไฟเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รายได้ก็ จะเป็นไปตามนี้ค่ะ
ค่ะ
คือเมื่อถ้าค่าแก๊สสูงขึ้นรายได้ก็สูงขึ้น
อืม
แต่ตัวกำไรเนี่ยก็ค่อนข้างสม่ำเสมอ
อืม
เพราะฉะนั้นกองทุนนี้ก็จะเป็นกองทุนที่ถือว่าไม่มีความเสี่ยงอาจจะเหมือนการซื้อบอนด์นะคะ
ค่ะ
แต่ว่า ไม่ไม่คือคือให้ผลตอบแทนที่สูงกว่ามากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นนะคะหลายๆคนบอกว่าในสองโรงไฟฟ้านี้นะคะในการดำเนินงานของอมตะบีกริมเองยังมีโรงไฟฟ้าอื่นๆอีกด้วยใช่ไหมคะเห็นบอกว่าเพิ่งเปิดใหม่ๆเร็วๆนี้ที่ระยองด้วย
ในเดือนพฤศจิกายนนี้โรงที่ห้าก็จะเริ่มผลิตนะคะ
อืม ค่ะ
ก็จะมีทั้งในอมตะนครแล้วก็อมตะซิตี้
อืม
แล้วก็มีอีกโรงหนึ่งที่เวียดนาม
อืม
รวมแล้วในปีนี้เนี่ยเราจะมีโรงไฟฟ้าที่ดำเนินการผลิต เจ็ดร้อยสามสิบสาม เมกะวัตต์
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เนื่องจากเรามีสัญญาซื้อขายไฟที่เซ็นแล้วกับ อี แก ที เนี่ย อีก อีกหลายสัญญานะคะ ใน สาม ปีข้างหน้านะคะ ก็จะ จะมี ขนาดกำลังการผลิตเพิ่มเป็น สอง เท่า
ค่ะ
คือในปี สอง พันสิบหก นะคะ ในอีก สาม ปีเนี่ยจะมีกำลังการผลิตทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย เมกะวัตต์นะคะ
อืม
แล้วก็ในอีก หก ปีข้างหน้านะคะ
ค่ะ
คือปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเราก็จะสร้างเสร็จได้ครบทั้ง สองพัน เมกะวัตต์
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
โดยที่ ทุกโรงไฟฟ้าเนี่ยเราก็ มีการวางแผน ระยะยาวแล้วก็สร้างโดยพนักงานที่เราภาคภูมิใจเพราะเป็นทีมงานที่เป็นมืออาชีพจริง แล้วก็
ค่ะ
เป็นผู้เชี่ยวชาญซึ่งเป็นที่ได้รับการยอมรับในในวงการนะคะ
ค่ะ โรงที่ห้านะคะกำลังจะเปิดเร็วๆนี้พฤศจิกายนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ในส่วนหนึ่งหลายๆคนสนใจค่ะว่าการขายกองทุนนี้เนี่ยจะนำไปใช้ในการดำเนินการเพิ่มเติมด้วยสำหรับโรงไฟฟ้าตั้งเป้าเอาไว้สักประมาณเท่าไหร่คะ
คือ กองเนี่ยคงประมาณ
ค่ะ
อยู่ที่ประมาณ หกพัน ถึง หกพันห้าร้อย ล้านนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็ เราจะถือถือเองนะคะ ถือว่าเป็น คอมมิชเมนต์ ส่วนหนึ่งนะคะ
อืม
เราจะถือเอง ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างอย่างต่ำ
ค่ะ
แต่เราตั้งใจว่าจะถือถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยที่จะมีเงินที่เอามาใช้ได้เนี่ยประมาณ สี่พัน ล้าน
ค่ะ
ซึ่ง สี่พัน ล้านเนี่ย เราก็คงเอาไปใช้ลงทุนในโรงไฟฟ้าโรงใหม่ๆ ซึ่งเรากำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่
ค่ะ
ก็คงได้ประมาณ สามโรงอะค่ะค่ะ
หลายๆคนสนใจแล้วนะคะ เตรียมการเอาไว้จะเปิดขายเนี่ยเสนอขายในช่วงเวลาไหนคะ แล้วก็จะมีการเข้าเทรดเนี่ยตั้งเป้าเอาไว้ว่าประมาณสักเท่าไหร่อะคะ
ค่ะ ก็เราก็แพลนไว้นะคะว่าเราจะเริ่มขายนักลงทุนสถาบันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ช่วงประมาณเก้า วันที่ เก้า กันยายนนี้นะคะ แล้วก็นักลงทุนรายย่อยเนี่ยประมาณวันที่
ค่ะ
สิบสาม นะคะ
อืม
กันยายนนี้ แล้วก็คงจะเทรด ประมาณปลายเดือนกันยานะคะ
ค่ะ
ก็คงต้องดูระยะเวลาก็คงไม่เกินปลายกันยาต้นตุลาคมนี้ค่ะ
ถ้าเมื่อสักครู่นี้ฟังถึงวันที่จัดจำหน่ายเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ก็คือสักประมาณอีกไม่กี่วันเองสำหรับคนที่สนใจจะเตรียมการเนี่ยค่ะสามารถที่จะไปติดต่อซื้อได้ที่ไหนบ้างคะ
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ ก็จะมี สาม ธนาคารนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ สาม หลักทรัพย์นะคะ
อืม
ก็จะมีธนาคารกสิกรไทยธนาคารกรุงศรีอยุธยา
ค่ะ
แล้วก็ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บีไทยนะคะ
ค่ะ
หลักทรัพย์ก็จะมี บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีกิมเองแล้วก็
อืม
จะมี เอเชียพลัสค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ สามารถที่จะติดต่อสอบถามรายละเอียดกันก่อนล่วงหน้าได้เลยนะคะ เพราะว่าจะเสนอขายวันที่ เก้า กันยายนนี้แล้วกับ สาม ธนาคารกับอีก สาม บริษัทหลักทรัพย์นะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
สวัสดี